สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Dream Land นะครับฟาร์มสองพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับดรีมจะมาอัปเดตข้าวหยอดมือนะครับ ก็ผ่านไปประมาณสัก5-6 วัน นะครับเป็นตอนนี้เป็นข้าวหยอดมือนะครับก็หยอด50 คูณ 50 เซนนะครับ ก็พอผ่านไป 5-6 วันข้าวก็จะเริ่มเกิดแล้วนะครับ ก็ เนี่ยครับสังเกตเห็นมีต้นเขียวๆกำลังเกิดกัน นะครับ นี่พาเดินดูเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้ก็กำลังเกิดนี่แหละ นี่ก็จะประมาณต้นมันประมาณนี้นะครับ ก็มันจะมีเกิด พร้อมเพรียงกัน บ้างแล้วก็มี ไม่เกิดบ้างนะครับ หนูกินบ้างครับ ก็ลักษณะการหยอดนะครับผมจะหยอดประมาณเดี๋ยวไปดูตรงนู้นมันจะชัดกว่า ตรงนี้แถวมันจะแถวขาวๆนี่ ลักษณะการหยอดเนี่ยผมจะหยอดแบบนี้นะครับ จะหยอด กอหนึ่งเนี่ยครับหยอด5หลุม คือเป็นรูป5ครับลูกเต่ารูป5เนี่ย หยอดแบบเนี้ยยาวไปเลยครับ โน่น นี่ครับ ลูกเต๋า5ก็คือเป็นลูกเต๋าเป็นลูกเต๋าอันนี้ก็ลูกเต๋าไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆก็ลักษณะการหยอดแบบนี้ก็คือทำเป็นกอครับ ถ้าปกติมันทำเป็นกอแบบนี้ มันจะได้น้อยเนาะก็เลยเพิ่มเป็นกอหนึ่งให้มันขยายโตขึ้น คาดว่าจะเอากอละ1 กิโลนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่ก็น่าจะ ต้องน่าทดลองนะ ผมก็ทดลองดูครับ ก็ใช้เป็นข้าวน่านนะครับ ข้าวน่าน น่าน59นี่ก็ พอหยอดไปกี่วันนะน้ำมันก็ฝนมันก็ตกมามันก็น้ำท่วมนะครับ แต่มันก็เกิดดีอยู่นะ เกิดใช้ได้เลยแหละนี่ ผมให้คนงานมาหยอดนะครับจ้างคนงานมาหยอด กำลังเขียวเลยครับ ตรงนี้ว่าจะใช้แบบน้ำน้อยนะครับแบบว่า ไม่เน้นน้ำนะครับไม่เน้นขังน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็จะลองดูนะครับ ก็คือ จะเน้นแบบว่าเอาหญ้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสู้หญ้าไหวไหม ก็จะลองดูนะครับ มันเป็นแปลงทดลองนะครับ ตรงนี้ก็จะข้าวเตี้ยๆหน่อยเนี่ยหญ้าก็กำลังเกิดขึ้นมา หญ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยกำลังเกิดขึ้นมา ก็ รอดูว่ามันจะไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็คงได้อัดน้ำเข้านะครับ เข้าหมายถึงว่าอัดน้ำเข้าให้หญ้าตายให้ตายเล็กๆเนี่ยตายปุ๊บ แล้วค่อยปล่อยให้น้ำยุบนะครับอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ในใจก็อยากแบบว่า ไม่อยากให้ขังน้ำนั่นแหละ ลองทำสูตรดร.เกิกดูนะครับ แต่ก็ลองดูครับมันทำได้หลายแบบมันดัดแปลงได้นะครับ แต่ว่าการหยอดเนี่ยผมก็หยอดแบบดร.เกิกนะครับที่แกบอกนะ แต่ของดร.เกิกเนี่ยอาจจะหยอด หลุมละประมาณสัก แบบว่า กระจุกหนึ่งเนี่ยกระจุกหนึ่งของดร.เกิกอาจจะใส่สัก เม็ด2เม็ดอะไรเงี้ย แต่ของผมเนี่ยใส่ไปสัก นู่นแหละเกือบ10นู่นแหละ 6-7 เม็ด <laughs> กันไว้นะครับกันมันไม่เกิดขนาดใส่ขนาดนี้ยังไม่เกิดอยู่ บางหลุม ก็มีพวกหนูพวกอะไรมากินบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นไปลองแปลงทดลอง1ไร่6ตันนะครับ แต่ไม่รู้จะได้6ตันหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องซ่อมเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันมีช่วงที่ห่างอยู่เดี๋ยวรอมัน ต้นมันโตขึ้นกว่านี้หน่อย แต่ก็ถือว่าโตไวอยู่นะครับเกิดไม่กี่วันอ่ะเกิดเพิ่งงอกมาได้มา2-3 วันเนี่ยมันก็ ใบมันก็ขึ้นมาแล้ว น่าจะขึ้นได้โอเคอยู่ครับ นี่ก็พามาชมบรรยากาศ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงหยอดมือนะครับ จะไว้ทำพันธุ์ข้าวนะครับจะเกี่ยวมือหยอดมือเกี่ยวมือนะครับ ทำพันธุ์ข้าวนะครับ คุณภาพหน่อย จะเน้นๆหน่อยครับปีนี้ ข้าวมะลิดำก็ใช้ข้าวสารปลูกใช้หยอดแล้วก็ เกี่ยวมือเหมือนกัน ก็จะค่อนข้างคุณภาพนะครับรอบนี้ ก็จะมีแค่แปลงนี้ครับแปลงเนี้ย ที่หว่านนะครับ ก็มันเป็นข้าวเหนียวธรรมดาครับหว่านก็จะใช้รถเกี่ยวครับชุดนั้น ชุดนี้ ดูแลอย่างดีครับ ผมลองพื้นด้วยไถกบฟางรอบแรก เดี๋ยวไล่มาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยเนาะ ปีที่แล้วเนี่ยผมขนฟางจากแปลงอื่นมาทับลงในแปลงนี้ทั้งหมด มาทับเต็มแปลงนี้แหละใส่รถกระบะขี่วิ่ง เต็มแปลงเลย เยอะมากฟาง แล้วก็ ไถกบฟางที่มีอยู่แล้วอีกรอบหนึ่ง มันก็จะได้ฟางเยอะมากใช่ไหมรอบแรก แล้วก็รอบสองก็ผมก็ปลูกปอเทือง แล้วก็ปล่อยโตต้นเท่าสูงเท่าหัวครับ2 เมตร แล้วก็ไถกบ ครับปอเทืองไถกบแล้วก็ พอไถกบปอเทืองปุ๊บก็ลงขี้ไก่แกบอีก100กระสอบนะครับ ตอนนี้ก็ลงขี้ไก่แกบไป100กระสอบดินก็เริ่มแบบ เดี๋ยวให้ดูดิน ดินก็จะเริ่มเขียวๆครับ เนี่ย เขียวๆดินก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ดินก็ดีอยู่ เนี่ยดินก็จะเขียวๆเพราะว่าผม ให้คนงานโรยขี้ไก่แกบ เต็มที่เลย แล้วก็ ทีนี้ผมจะใช้แบบอินทรีย์ผสมเคมีนะครับ ต่อไป ก็หมายถึงว่า จะใช้ยังไงก็พอข้าวประมาณสัก2 สัปดาห์เงี้ย ผมก็จะเริ่ม ใช้ ยูเรียอ่อยให้เขาแตกกอก่อนนะครับ ยูเรียอ่อยแตกกอแล้วก็จะหว่านขี้ไก่อัดเม็ดที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ขี้ไก่เม็ดเพราะว่าจะได้แบบ ขี้ไก่เม็ดเนี่ยพอหว่านลงไปเลยเนี่ยมันจะยังไม่ออกฤทธิ์เนาะ มันจะออกฤทธิ์อีก20 วันก็ พอดีกับ ยูเรียหมดฤทธิ์พอดีแล้วก็ขี้ไก่เม็ดจะออกฤทธิ์ต่อ ก็จะบำรุงทั้งทุกอย่างเลยทั้งต้นเลย ทั้งรากใบลำต้นอะไรพวกเนี้ย แล้วก็จะ อัดปุ๋ยตามสภาพแล้วครับทีนี้ก็จะฉีดพวก ฮอร์โมนพืชนะครับต่างๆเข้าไปทั้ง <coughs> ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนอะไรที่ทำเองนะครับจะฉีดลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆในการ ดูแลข้าวน้อยนะครับ เดี๋ยวให้มันได้สัก2 อาทิตย์เนี่ยผมจะเริ่มฉีดแล้วครับฉีด ผมน่าจะใช้ 4T นะ ที่มัน <coughs> ดูซึมได้ไป ที่พวกฮิวมิกนะครับฮิวมิกฮิวมัส กด ต่างๆอาหารพืชนะครับฉีด ลองดูครับเป็นแบบ เคมีอินทรีย์นะครับ ลองดูว่าจะได้แค่ไหน เอาแบบธาตุอาหารให้เต็มที่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็พามาอัปเดตประมาณนี้ครับข้าวเพิ่งได้ 6-7 วัน ต่อไปก็ จะ มาอัปเดตเป็นระยะครับในช่วงของการให้ปุ๋ยให้น้ำ หรือการให้ ฮอร์โมนอะไรต่างๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับมาอัปเดตแค่นี้ครับผม ดูอีกแปลงครับดูอีกแปลง นี่ครับอีกแปลงอีกแปลงดูอีกแปลงนะครับ สวยครับสวยโอเคครับไปก่อนนะครับ